สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาวันนี้บ่าย 2:30นะคะ วันนี้เป็นวันม็อบเดือดนะคะ ก็ยังมีลูกค้าอยู่นิดนึง ค่ะ ลูกค้าม็อบก็เยอะอยู่นิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรลูกค้าก็ยังมาใช้บริการ นะคะ เนี่ยค่ะแอบดูช่างโจ้ช่างอาร์มนะคะเขาเรียนหนักมาก ดูทุกคนนะคะ วันนี้มานำเสนอช่างนิดนึง ค่ะ ดูเล็บมือเขาก่อนนะคะ แอบส่องอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะนี่พี่ต้นเป็นคนสอน ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวพี่พอดไว้ก่อน อันนี้เป็นลูกชายพี่แจ็คทั้งคู่เลยนะคะ อนาคตต่อไปนี่พี่แจ็คจะเป็นคนจัดคิวให้ช่างนะคะ แอบส่องแอบส่องค่ะ คนไหนจะมาตัดผมอนาคตต่อไปนี้ จะต้องจองคิวผ่านทางพี่แจ็คนะคะ แอบมองนิดนึงค่ะ เอาให้รุ่งนะคะ ดูนิ้วมือสังเกตดูนิ้วมือก่อนนะคะตัดผมไปลูก ค่ะ
ไปถ่ายในตอนนี้เอง
ค่ะ ส่องไปเลยสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรตัดไปเลยค่ะ อุ้ยช่างโจ้เป็นคนนิ้วมือยาวมากเลยนะคะ นิ้วสวย นิ้วมือยาว สูงใหญ่ชะลูดตุดปอดนะคะ แอบส่องแอบส่อง วันนี้ พี่จะไม่ได้เซ็ตผมนะคะ วันนี้
เออ
ค่ะ ผู้ชายนิ้วมือยาวจะได้เปรียบนะคะทำอะไรก็สวยโลกทำให้โลกสวยได้นะคะ นิ้วมือยาวอะค่ะ ค่ะ มีทำให้แบบเนี่ยค่ะ โลกสวยด้วยมือของโจ้นะคะ แต่งตัวนี่ยิ่งกว่าคนเกาหลีอีกนะคะ ผมจริงไม่ใช่นะคะ เป็นคนจีนกบฏนะคะ <laughs> อันยองค่ะอันนี้น้องอาร์มวันนี้นะคะ วันนี้นั่งนิดนึงวันนี้เป็นโรคเกาต์นะคะ วันนี้เกาต์เป็นโรคเกาต์กำเริบอีกแล้ว ปวดเท้านิดนึงค่ะ นี่ช่างอาร์มตัดผมขาวนวลกลืน อันนี้ต่อไปนี้ให้จะตัดผมต้องมานะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ อันนี้ลูกค้านั่งอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะพาไปทักทาย นี่พี่ใจจะพามาดู ช่างเป็นอาจารย์สอนไอซ์สเก็ตนะคะ เป็นชาวไต้หวันโดยช่างของพี่คือไอพี่อู๊ดไม่ใช่ละอะไรนะบ๊อบบี้ค่ะ น้องบ๊อบตัดผม น้องบ๊อบตัดผมให้ฮัลโหล
Hello.
What's your name?
Hi, my name is Henry.
Henry นะคะ Where you from?
I'm from Taiwan.
Taiwan. I have boyfriend, my ex boyfriend from Taipei.
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆ เออ
หล่อไหม
ไม่หล่อไม่หล่อ
ไม่หล่อ
แล้วอันนี้พูดภาษาอังกฤษหน่อย invite อะไรนะ invite น่ะ เพื่อนๆมาหน่อยสิ
<laughs> You speak Thai?
English
Okay, hi, I'm Henry from Taiwan.
ฮะอายุค่ะ อ่ะ
I'm working in Bangkok. I'm the figure skating coach.
อ๋อ เป็นโค้ชนะ
Yeah, yeah,
โค้ชไอซ์สเก็ต
I coach ice skate. Yeah, in Imperial Samrong.
อ๋อค่ะ Imperial World สำรอง
ใช่
ค่ะ คุณเฮนรี่นะคะ แล้วมาตัดผมที่นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะเฮนรี่ and your Chinese language ด้วย invite Chinese many Chinese อะไรนะดูคลิปเนี่ย watch คลิป
<laughs> 嗨，大家好，我叫 Henry，我来自台湾台北。我在泰国教滑冰，目前带泰国的国家队，
ค่ะ
在 Imperial Samrong 教。
อ่า
欢迎大家来这里剪头发，
ค่ะ
这里很好，
ค่ะขอบคุณ
找Jack，Jack 最好。
ขอบคุณค่ะ ภาษาจีนขอบคุณเขาเรียกอะไรเซียเซียเนีย
哦，ขอบคุณครับ 谢谢，
เซียเซีย
谢谢您，
เซียเซียนีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาส่องนิดนึงค่ะ อันนี้ข้อเสียของการที่ตัวสูงเกินไปเลยเขาก็จะต้องเหยียบเก้าอี้ขึ้นนะลูก ค่ะ ไม่ได้ท่าน่าเกลียดมากโก้งโค้งน่าเกลียดมาก เหยียบเก้าอี้ขึ้นนะครับ บางทีอันนั้นตัวเตี้ยพอดีจะได้เกิดนะคะ เตี้ยนิดนึงค่ะ เอาเก้าอี้นั่งก็ได้นะครับ ค่ะ สาวๆนะคะ เตรียมตัวจองตัดผมกับช่างลูกชายพี่แจ็คได้ทั้งคู่เลยนะคะ นั่งก็ได้ลูกนั่งก็ได้ เอาเก้าอี้นู่นน่ะนั่งครับ โอเคค่ะ เอาพอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ